ติดตามนะครับ ช่องวัยรุ่นตามทุนฮาๆนะครับ ต้องไปติดตามนะครับนะ ขอร้องจริงๆ มึงเสื้อเหลืองหรือแค่วเหลืองเอาดีกูเสื้อเหลืองครับกูวิ่งไปใส่กูบอกกูยังบอกอยู่เลยมาดิวัยรุ่นแล้วกูวิ่งไปใส่มันน่ะโอ้มึงไม่ติดตามข่าวเลยมึงเนี่ย มาดิไฟสีแม่มึงไฟสีนี่เด็กเวน
ที่มึงต้องก่อเหตุเนื่องจากแย่งพื้นที่กันทำธุรกิจมืดหรอวะ
สวย
แย่งพื้นที่เผาถ่านอะ
เรื่องพื้นที่เผาถ่านนะแม่มึงไอ้เหี้ยเจริญเจริญยายสีรับคนไหมไม่รับครับไอ้สัตว์ยายสีอ่ะไม่อ่านไม่เลยอ่านอยู่เนี่ยคนดูหกสี่เก้าตำรวจหกร้อยพ่อมันกูจะโดนจับไปละกูอ่ะ สีแม่ใครไม่รู้แต่ที่รู้คือเมียกูโอ้เจริญพรญาติโยมนะมึงไอ้เวนกูชอบเมียมึงว่ะบอกบอกมาเล่นชู้ไหมโอ้ย กูชอบเมียมึงว่ะบอกมาเล่นชู้พ่อมึงไอ้เหี้ย สีรับงานแถวแอฟริกาพ่อมารับไกลเกินไอ้เด็กเวน บอกยาสีทีกูคิดถึงโอ้
ใครบอกอีสีขายตัวมันไม่ได้ขายมันให้ฟรี
มันให้ฟรีพ่อมึงไอ้สัตว์ อีสีโนวันวงการแห่งวงการสล็อต โนหนึ่งแม่มึงนะมึงเห็นช่องอาจารย์เดย์ไหมคนดูแม่งสามพันหกพันคนนี่อยากเมื่อวานกูไปฉีดไฟสีมาไฟสีมาพ่อมึงนะครับไฟสีแดกข้าวนึกว่าแดกหญ้าโอ้ย
เล่าประสบการณ์ตอนที่เคยลากไก่ลงไปกินในน้ำให้ฟังหน่อยครับพี่ซี
ลากไก่ลงมากินน้ำแม่มึงได้เด็กเวียนลองเบ็ดบาทดิ แตกสี่แสนแดกข้าวกล่อง โอ้ย แตกสี่แสนกูต้องแดกอะไรล่ะไอ้สัตว์แดกโดนัททองคำเลยไหมล่ะไอ้เด็กเวรเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวกูต่อยแม่งเลยเนี่ย เปิดหน้าหน่อยจะแคปส่งตำรวจแคปหาพ่อมันนับถึงตำรวจเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวกูมาแป๊บเดียว วันนี้ผมแตกสล็อตทั้งวันเลยครับมาแทงบาคาร่าดอกเดียวหมดเลยครับโอ้ยอย่าหาแทงบาคาร่าดอก คันบวกสล็อตจะมาหาไปแทงบาคาร่านะครับเด้อยี่สิบวิ่งอย่างหมาแม่มึงเนี่ยเด็กเวร เล่าประสบการณ์ตอนที่เคยโดนเย็ดตูดในคุกหน่อย กูไม่เคยเข้าคุกครับ ข่าวยายสีโดนลุมโซมหกหนึ่งไม่ ไม่เห็นเป็นข่าวเลยอะลุมโซมหกหนึ่งแม่งนะครับเป็นเด็กเวร สี่พาเพื่อนยี่สิบคนไปแข่งชักว่าวข้างคลองเออ ทำไมไม่เป็นไอซีที่ตายว่าหกลุมหนึ่งแม่มึงนะ เอากูไม่ลงเพราะผมวิ่งขึ้นต้นไม้โอ้ยเฮีย
Excellent.
วันนี้วันวันเพาะสีให้วันเพาะสีให้แม่งวันพระเปล่า ยายสีคือใคร โอ้
Nice.
ไม่ต้องรู้หรอกมึงอ่ะอยากเรียกยายสีเรียกใครโอ้ย แต่ละคนที่มึงพูดมาเนาะไอ้เหี้ยแม่งกูอยากจะเตะก้านคอจริงว่ะ
ขอสาปแช่งให้สีตายห่าตายโหงให้มึงเล่นสล็อตหมดตัวมีไม่วันเจริญเลวชั่วนรกสวะ
มาดิ มึงก็ว่ากูเกินไปขอมึงโดนเหมือนกัน ยายสีรับอมไข่ไหมโอ้รับอมไข่ไหมพ่อมึงนะคนดูเก้าเก้าเก้าเหมือนเน็ตมึงเลยโอ้ยแม่มึงนะ ไม้ห้าหมื่นโอ้ไปห้าพันโอ้นี่มีไม้ห้าพันแม่งกูตี สีต้นนมแขกหกหก หกแอดเลยมึงไหนโอ้ บักผีบ้าตีโอ้ภาษาลาวตีฟังบอกหน่อยอ่านบอก
ช่วงนี้สนับสนุนโดยยาสีฟันตราดอกบัวสีแปรงดีๆแปรงอีกทีฟังเหลืองเหมือนไอซีนะบอกเลย
แม่มึงไอ้เหี้ยอ๋อ
ส้นตีนกูอร่อยกว่าชาบูนะลองเปล่า
มาดิ นี่มึงเจอตีนกูกระทืบหน้าโคตรพ่อมึงโคตรนมโคตรใจเลยไอ้เหี้ยอ๋อ ผมจะเล่าประวัติความเป็นมาให้ฟังนะครับ
โซนิกบอก เอส หนึ่งร้อย
เอาโซนิกแม่มึงดูเขียนพันจริงเฮ้ย แต่ก่อนนะผมเป็นอ่าโบราณโบราณคดีนะครับนะผมไปเจอผู้หญิงคนนี้ครับนะนมใหญ่มากนะครับ เอ้าเฮ้ย
วันนั้นไอ้ฟิวไปกินชาบูเจอยายสีกำลังโดนนิโกรเอาหน้าจุ่มหม้อชาบู
โอ้ย โอ้ย กูจะเล่าประสบการณ์ให้กูฟังเนี่ยเว้ยเอ้าเฮ้ย
ยาย่าอีสีอีสีจงกลายเป็นต่อแตน
มาครับเราจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับนะฮะแต่ก่อนผมเป็นโบราณคดีนะครับนะเจอผู้หญิงคนนี้นะครับนะเออตอนนี้มันชอบผมครับแม่งโดนผมซี่ครับไอ้เหี้ยเรียบร้อยแตกในเลยเหี้ย สวย
อีแดงฝากมาบอกอีสีขายตัวข้างถนนเฮ้อ
ข้างถนนพ่ออุ้ยเข้าไปสี่ร้อยมึงดูตากู
สีคือใครครับเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรก
คือแม่มึงครับไอ้เหี้ย สีท่าพระจันทร์รับส่องพระโอ้ย
กูไม่รู้จักมึงกูมาดูมึงสตรีมครั้งแรกกูชอบว่าปากเหี้ยดีห้าสิบห้า
ปากเหี้ยดีแม่งก็เกือบดีส้นตีนนี่เหี้ย
อีสีแดกข้าวเหนียวติดคอตายล่าสุดส่งโรงบาลไม่ทันอีสีปลอดภัยดี
ล่าสุดอีสีกินข้าวเหนียวติดคอตาย ส่งโรงพยาบาลปลอดภัยดีบ้านพ่อมึงนะ
เทคเมกะ
ขอเก็บอีสีกับหมายแม่มึงนะแตกนอกอุ่นใจแตกในอุ่นจังสีชอบพ่อมึงนะเฮีย
ฉันจะพาเธอลอย ลองไปไม่อันตรายจะมีแต่เธอ
กูขายบริการ เดี๋ยวกูจะไปชักเหล้าโชว์ พี่ครับขอค่าเทอมได้ไหมครับพี่ชายโอ้ย ค่าเทอมหรือค่าท่อมไอ้เหี้ยเอาดีๆ
งสวนมึงสองไม้หมดเลยอีเว่นนรก
น่าเป็นไงเหี้ยกูบอกแล้วกูเทพบาคาร่าเหี้ย บอกแล้วไม่เออ กู
Player draw a card. Banker draw a card.
ไงเหี้ยกูบอกแล้วกูเทพบาคาร่าเหี้ย
ซีเต็กเสนเบโบงง
เสียนะครับถ้าเสียก็คือเสียนะครับ มา จบครับ ตายก็ได้ครับเสียก็เสียแสนหนึ่งครับก็คือจบนะครับนะวัดใจเบ็ดพันหนึ่งครับนะฮะก็คือว่าทำไมอ๋อไอ้เหี้ยกูโคตรฟุกเลยไอ้เหี้ย อะไรของมันวะ เอาไงมึงหยุดตัวนี้ที
สีเล่าประสบการณ์ตอนเก็บสบู่ให้หำหน่อย
เก็บสบู่ให้ไงโอ้ย คือตอนนั้นครับนะมันมีอ่าช่วงนั้นครับไปกินเหล้าครับนะไปกินเหล้าใช่ไหมปุ๊บมันจะมีกระเทยนะกระเทยแบบกลุ่มหนึ่งนะครับนะกระเทยกลุ่มหนึ่งแบบมาโชว์อวดรวยใช่ไหมแบบว่าอวดรวยแบบว่าเออแบบกูขี่เบนซ์มานะกูขี่กูขี่เบนซ์มาอะไรเงี้ยทำตัวอวดรวยใช่ไหมครับคุณดูครับนะฮะ แต่คือบอกว่าแบบว่ามันบอกว่านอนมันบอกแบบเชิงกันว่าเออกูนอนอยู่คอนโดแบบเงินเหลือใช้เหลือเฟือไอ้เหี้ยอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไปขับรถเบนซ์กลับบ้านกันกลับคอนโดใช่ไหม แต่โคตรพ่อมึงนะไปกินเบียร์พ่วงเอาเบียร์กลับบ้าน เบียร์ขวดเปิดแล้วถือกลับบ้านรวยบ้านพ่อมึงนะเบียร์กลับบ้านไอ้เวรเหลือเครื่องขวดก็ยังเอากลับได้เวรอะไร อันนี้ผมไม่ได้เหยียดนะแต่มันกวนส้นตีนนะไอ้เหี้ยอวดรวยไอ้เวรเนี่ยเดี๋ยวกูตบเอา
ตั้งหวังเต้งจำจัดโปรโมทให้กูทียายจากเสี่ยหนูมาซา
ไปไปโปรโมทครับนะฮะบริษัทตั้งหวังเจ๊งครับนะรับรองเจ๊งยันชาตินี้ถึงชาติหน้านะครับนะบอกบอกฝากไปให้คิดครับบอกผมว่า อายุหนึ่งสิบแปดกินเหล้าได้เลยไม่ถึงสิบแปดพ่อมึงนะครับให้พ่อมึงพูดนะมึงอย่าบูลลี่สีดีวะบูลลี่สีบ้านพ่อมึงนะครับบูลลี่สี รีวิววัคซีนสี สีโนแวคหน่อยครับ วัคซีนสีโนแวคบ้านพ่อมึงพามีครับจังหวัดไอ้ประเทศไหนเขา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 ทำมาวะ สีโนแวคให้บ้านพ่อมึงพาพูดนะสีโนแวคเนี่ยอย่าบูสีดิโอ้ยไม่ทุน เหม็นโคตรปั่น <laughs> เมื่อคืนกินซอยจุเสร็จได้ซอยเมียต่อไหมโอ้
โออาให้ยายสีกูขอมอบโล่ฟังเหลืองแห่งปีทุกคนเชื่อกูมันฟันเหลืองกดหนึ่ง
ฟันเหลืองกดหนึ่งพ่อมึงนะเมื่อวานนี้กินซอยจุเจ็ดไอ้กินซอยซุกินซอยจุไอ้มึงลองโอเน่ที
ช่างมาจ้างได้ไปที่ไหนบรรลัยที่นั่น
เว้ย แม่งกูลืมเลย ร้องเพลงหน่อยอีสีโอ้ย สีทำทรงหมายทำงานสียืนถามสีทำไรโอ้ยเวียนเอ้ย
กูไม่อยากจะขี้โม้วะไวกิ้งกูเบ็ดห้าร้อยแตกห้าล้านวะหือหือ
โอ้ วันพ่อมึงแตกห้าล้านนะครับอีสีโดนห้าหกนอนนิ่งเลยแม่มึงไอ้เวนนอนนิ่งเหี้ย ทำทรงใหญ่ทำทำทรงใหญ่แต่ใส่สี่แปดรวมอันนี้ก็ไม่เอากูใส่ถุงยางห้าหกครับกูพูดความจริงครับ ห้าหกรวมไข่พ่อมึงนะ
ร้องอาอาอาไม่ใช่หำใหญ่แต่เล็บขบสีแทงขาห้าสิบห้า
เล็บขบแทงขาบ้านพ่อมึงนะแต่ละคนนี่เนี่ย ทุกคนอันนี้เทปนะครับเทปบ้านพ่อนะครับพูดได้เนี่ยสวย
ขอกำลังใจหน่อยพรุ่งนี้จะไปฉีดวัคซีนไฟสีที่ตึกใบสี
ไฟสีบ้านพ่อมึงนะ
มึงจะออกคลิปอีกเมื่อไหร่บอกด้วย กูรอแจมแต่กูอยากไปเพชรบูรณ์ว่าอยากไปภูทับสี
บ้านพ่อมึงนะพามี ที่ด่าคนชื่อกองหน่อยบักควายกองเอ้ยบักหน้าเหี้ย ไอ้ส้นตีนกูเตะแม่งเลย ทำไมนะครับช่องวัยรุ่นตามทุนฮานะครับต้องไปติดตามนะครับนะ ข้อร้องจริงๆเชื่อกู ไปดู